สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Smart Team อำเภอ Khlonghat ตะลอนทัวร์
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนในอำเภอ Khlonghat ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยว เรายังไม่แนะนำตัวกันใช่ไหม
ใช่
ค่ะใช่ไหมคะเอาเลยค่ะ
ค่ะพลอยค่ะ
กี้ค่ะ
พลาครับ
เมย์ค่ะ
ฟ้าค่ะ อ๋อ
อ๋อนี่ เราจะไปเที่ยวแบบ New Normal กันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเนาะทุกคนน่าจะรู้เนาะเป็นโควิดอยู่เนาะ
ยังอยู่ในสถานการณ์อยู่นะคะ
โอเคครับเราใส่แมสแล้วก็เดินทางไปกันเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หน้าวัดแม่ย่าซอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมทางด้านในกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ก่อนเข้าวัดนะคะ เขาจะมีจุดคัดกรองนะคะ ต้องล้างเจลแล้วก็ปิดแมสด้วยนะคะไปเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่นัทนะคะ ผู้ที่ดูแลวัดแล้วก็ผู้ประสานงานทางวัดนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่มาเข้าสู่วัดแม่ย่าซอม ก็อยากจะแนะนำนะครับจุดแรกของเรา ตรงนี้ก็เป็นลานขององค์พระพิฆเนศนะครับ องค์ใหญ่ จุดแรกที่เราจะทำบุญจุดแรกก็คือเราต้องสักการะพระพุทธอยู่บนศาลาใหญ่ก่อนนะครับ จุดแรกของเรา พอเรา
ค่ะ งั้น
เราไปดูกันเลยไหมคะ
ครับผมเชิญครับเชิญครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่นัดนำได้เลยค่ะ
ได้ครับได้ครับ ก็จะเป็นพระพุทธเศรษฐีนะครับของวัดแม่ย่าซอมของเรา
สวยงามมากค่ะ อันนี้สวยมากเลยค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อยากให้พี่นัทนะคะ ได้พูดกล่าวเชิญชวนสำหรับ นักท่องเที่ยวท่านอื่นๆนะคะเผื่อที่อยากจะมาเที่ยวชมในวัดแม่ย่าซอมของเราค่ะ
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับไม่ว่าชาว Khlonghat หรือชาวจังหวัดสระแก้วของเรานะครับหรือจังหวัดใกล้เคียง ก็ขอเรียนเชิญครับมาเที่ยวที่วัดแม่ย่าซอมนะครับ จุดแรกก็ ไหว้พระพุทธจุดที่2สักการะแม่ย่านะครับแม่ย่าซอม แล้วก็ไอ้ไข่ไม่ต้องไปถึงนครศรีแล้วครับตอนนี้มีที่วัดแม่ย่าซอมนะครับไอ้ไข่วัดแม่ย่าซอมก็มีแล้ว แม้กระทั่งเทพทันใจนะครับองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่องค์พระราหูนะครับก็ขอเชิญชวน นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับขอเชิญชวน มาสักการะที่วัดแม่ย่าซอมของเราอำเภอ Khlonghat ของเรา ก็ขอเชิญชวนครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่นัทมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า บ๊ายบาย
What a wonderful.